รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Auto Motor Thailand ครับ รายการของเราในวันนี้ครับมีเรื่องรถที่อยากนำเสนอท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ เต็มช่วงเวลาของเราครับ เรื่องแรกครับ ในช่วงเรื่องรถต้องรู้วันนี้ครับ Mercedes-Benz GLB 200 Progressive ครับ ผมมีผลทดสอบของรุ่นนี้มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมครับ เป็นรถ segment ล่าสุดจาก Mercedes-Benz ในรูปแบบของ SUV 7 ที่นั่งรุ่นแรกของค่ายเขาครับ ส่วนในช่วงท่องโลกยานยนต์ครับ มีรถใหม่มานำเสนอครับ นั่นก็คือ BM Series 5 นะฮะ BM Series 5 ถือว่าเป็นรูปแบบของการ minor change ครบรอบของเขา แต่ว่าจะมีรุ่นย่อยอะไรนั้น ติดตามในช่วงท่องโลกยานยนต์ครับ และทางลัดทางประหยัดกับ Isuzu ที่เป็นช่วงสุดท้ายของรายการเรานะครับ วันนี้มีอาหารตามสั่งหลากเมนูที่ติดชาร์ต top hit สำหรับคนไทยที่สั่งกันมากที่สุด เราจะนำเสนอเมนูอะไรบ้างนั้นนะครับ อยู่ในช่วงทางลัดทางประหยัดครับ ช่วงนี้พักสักครู่นะครับ รีวิวพร้อมผลทดสอบของ Mercedes GLB 200 Progressive รอท่านอยู่หลังโฆษณาครับ
เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ
All new Isuzu Mu X. Originality redefined.
ก้าวสู่อีกขั้นที่เป็นตัวเรา ด้วยพลังจากข้างใน สู่เป้าหมายใหม่อีกระดับที่คุ้มค่ายิ่งขึ้น Mazda CX-3 ใหม่ ให้ชีวิตไปอีกขั้นกับ SUV คันแรกของคุณ
Feel the drive.
ชีวิตไร้ขีดจำกัด All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก ซื้อวันนี้ดอกเบี้ยพิเศษ 1.99%หรือขับฟรี 90 วัน ถึง 31 มกราคม 2564
ก้าวสู่อีกขั้นที่เป็นตัวเรา ด้วยพลังจากข้างใน กับความคุ้มค่าที่มากยิ่งขึ้น Mazda CX-3 ใหม่ SUV คันแรกของคุณ
Feel the drive.
เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ
All new Isuzu Mu X. Originality redefined.
ก้าวสู่อีกขั้นที่เป็นตัวเราด้วยพลังจากข้างใน สู่เป้าหมายใหม่อีกระดับที่คุ้มค่ายิ่งขึ้น Mazda CX-3 ใหม่ให้ชีวิตไปอีกขั้นกับ SUV คันแรกของคุณ
Feel the drive.
ชีวิตไร้ขีดจำกัด All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก ซื้อวันนี้ดอกเบี้ยพิเศษ 1.99%หรือขับฟรี 90 วัน ถึง 31 มกราคม 2564
ก้าวสู่อีกขั้นที่เป็นตัวเรา ด้วยพลังจากข้างใน กับความคุ้มค่าที่มากยิ่งขึ้น Mazda CX-3 ใหม่ SUV คันแรกของคุณ
Feel the drive.
วันนี้ผมมีรถ เขาบอกว่าเป็นรุ่นแรกของทาง Mercedes-Benz นะฮะที่เป็นในรูปแบบของ SUV 7 ที่นั่ง นั่นก็คือ Mercedes-Benz GLB 200 Progressive นั่นเองครับ เริ่มต้นนะครับจากชุดด้านหน้า ชุดไฟหน้ายังเป็นเขาเรียกว่าเป็นไฟ LED นะครับแบบ High Performance แล้วก็มี Adaptive LED ให้ด้วยหมายถึงว่าเขาสามารถปรับไฟสูงต่ำได้อัตโนมัติ แล้วก็ไฟสูงของเขาเขาบอกว่าลำแสงเขา ยาวไปเป็นหลายหลายร้อยเมตรเลยนะครับ ด้านหน้ากระจังฮะออกเป็นแนวแบบเรียบหรูนิดนึง ถ้าเป็นตัว AMG จะดุกว่านี้ขึ้นมา แต่พอเป็น200 Progressive เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นเส้นคู่แบบนี้แล้วก็ตัดโครเมียมต่างๆ พอมุมด้านข้างครับ จากเสา A เสา B แล้วก็เสา C ตรงนี้เนี่ยเริ่มมีความเป็นเอกลักษณ์ของ GLB ขึ้นมาแล้ว เนื่องจากทั้ง GLA แล้วก็ GLC เนี่ยจะให้ความโค้งมนมากกว่านี้สำหรับมุมมองด้านข้างนะฮะ ด้านท้ายรถครับ ไฟท้ายยังคงเป็นในรูปแบบของ LED อยู่นะฮะทั้งหมดเลย แล้วก็มีโลโก้สัญลักษณ์ของรุ่น GLB 200 ติดไว้ มีเขาเรียกว่าเป็นพิมพ์โครเมียมนะครับ รองการกระแทกไว้สำหรับกันชนหลังนะครับ ในกรณีที่เราเอายกของเข้าของออกเนี่ย ป้องกันไม่ให้โดนสีรถ แล้วก็ท่อปลายท่อแต่งมาเป็นปลายท่อโครเมียมทรงเหลี่ยม ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาครับ อีกหนึ่งที่เด็ดครับ ฝาท้ายของเขาเปิดได้หลายรูปแบบ รีโมทเองก็ได้นะครับ นี่ ข้างในรถก็เปิดได้ ตัวที่ฝาท้ายเองมีสวิตช์ก็เปิดได้ และ ตัว hands-free ครับ ถือรีโมทไว้ครับ เขาจะอ่านค่าจากที่เราเอาขาเตะเข้าไปสอดเข้าไปข้างล่างใต้กันชนเนี่ยประมาณสัก 1-2 วิ แล้วฝาท้ายก็เปิดขึ้น ทีนี้ภายในครับ รถคันนี้เป็นแบบ7ที่นั่งนะ แต่ตอนนี้แถวที่ 3 ผมพับลงไป พื้นที่การจุสัมภาระข้างหลังเนี่ยอยู่ทะลุ1,000 ลิตรนะครับ ในกรณีพับไปแล้ว แต่ถ้าเกิดว่า ดึงกลับมา เหลืออยู่นิดหน่อย ภายในครับ วิริสมาหลาเลยครับก็คือ ความโดดเด่นของจอตรงนี้ฮะ เขาบอกว่าเป็น 10.25 นิ้วเท่ากันนะไซส์เดียวกันแต่ในส่วนของจอกลางเนี่ยเป็นจอสัมผัส ฝั่งซ้ายเนี่ยจะคุมได้จากตัวของพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเบาะนั่งเป็นเบาะนั่งหุ้มหนังแท้ Artico นะครับทุกที่นั่งทั้ง7ที่นั่งแล้วก็คู่หน้า มี memory มาให้ด้วย ก็เป็น memory 3ตำแหน่ง แถว2ครับก็ ตรงเบาะรองนั่งอ่ะมันเลื่อนได้ฮะ เช่นเดียวกับพนักพิงนะครับแล้วก็แถว2เนี่ยเขาจะเรียกว่าพับได้แบบ40นะครับ20ตรงกลางแล้วก็40ในส่วนของเบาะผู้นั่งที่ผมนั่งอยู่นะตอนนี้นะฮะทีนี้เดี๋ยวไปลองนั่งแถว3ดูครับเนี่ยก็ ค่อนข้างจะ กระทัดรัดไปนิดนึงครับ178ผมยังมองว่าอาจจะนั่งละเมื่อยนะตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ2นิ้วสอดโดยประมาณ ให้พื้นที่นี้เป็นของเด็กเล็กไปดีกว่าหรือ คิดว่าในกรณีที่เรามีเพื่อนฝูงสัก6คนนะครับหรือ7คนเนี่ย เอาให้มันมานั่งอยู่ข้างหลังนี้2แถวข้างหน้านั่งกันสบายๆตรงนี้ขอเผื่อพื้นที่เพื่อให้เป็นคนตัวเล็กหรือเด็ก ดีกว่าครับอีกนิดนึงครับในส่วนของแถว2และแถว3ครับ มีตัวเสียบชาร์จมาให้เยอะมากฮะแถว2จะเป็นแบบหัว Type C ครับแล้วก็แถว3ก็เช่นเดียวกันเป็นแบบหัว Type C เหมือนกัน แต่ แอร์ไม่มีครับแถว2แถว3ไม่มีระบบปรับอากาศมาให้เลยเพราะฉะนั้นอยู่ข้างหน้าอย่างเดียว ให้เขาทำงานกระจายมาที่แถว2แถว3ผมว่าน่าจะเผื่อไว้สักหน่อย สำหรับแอร์บนหลังคาเอ่ยนะครับหรือตรงข้างหลังกล่องอเนกประสงค์ หรือด้านข้างนี้ก็ตามเขามีเหมือนไล่ฝ้ามาให้ฮะแต่แอร์ไม่มีครับแถว2แถว3น่าจะเป็นปัญหานิดนึงในเรื่องของความเย็นกับอากาศร้อนๆแบบบ้านเราครับเดี๋ยวผมไปอธิบายรายละเอียด detail ต่างๆให้ฟังครับ เอาครับก็ ลองขับกันครับ ในเมืองนะครับก็ผมว่าโอเคตัวขุมกำลังนะครับ 1.3 ลิตร 163 แรงม้าแล้วก็แรงบิด 250 นิวตันเมตรเนี่ย คือถือว่าเป็นเครื่องยนต์บล็อกเล็กนะฮะแต่ว่าก็ ให้พละกำลังที่พอดี กับตัวของ body ที่เป็นในรูปแบบของ SUV 7 ที่นั่งแบบนี้ ไม่ได้อืด อันนี้คือย้ำว่าไม่ได้อืดเลยสำหรับเครื่องบล็อกเล็กๆแบบนี้นะแรงม้าแรงบิดเขาให้มาค่อนข้างจะสูงแล้วในกรณีที่ต้องการเรียกใช้เนี่ยเทอร์โบเขาก็ มาเป็นตัวช่วยในเรื่องของอัตราเร่ง แล้วก็ขับในเมืองแบบนี้ครับความเร็วไม่ได้สูงนักนะฮะ ต้องเชื่อมั่นในตัว Mercedes อย่างตรงที่ว่าในเรื่องการประกอบ ในเรื่องการเก็บเสียงในห้องโดยสาร อันนี้ไม่มีที่ติ เงียบเลยแล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นครับทั้งหมดเนี่ย ผมใช้จอสติ๊กบริเวณพวงมาลัยเป็นตัวควบคุม ฝั่งขวามือนะครับ จะควบคุม ในส่วนของ หน้าจอตัวแดชบอร์ด ซ้ายมือความบันเทิง อยู่ตรงจอทัชสกรีน 10.25 เหมือนกันขนาดเดียวกันที่อยู่บริเวณจอกลางนั่นเองนะครับ ก็เลือกปรับได้ใช้งานง่ายเป็น จอสติ๊กตรงนี้เนี่ยในกรณีเราเลือกใช้งานนะครับ มันเป็นรูปแบบของ Touch ก็คือใช้ปรับเลื่อนไปได้เรื่อย ปุ่มกดปุ่ม home ต่างๆ ใช้งานง่าย แล้วก็นี่ สวิตช์ในเรื่องของ cruise control ไม่มี Adaptive นะครับคันนี้มีเขาเรียกว่าตัวมี Limit Speed มาให้ แล้วก็ตัว cruise control มาให้ ส่วน Adaptive Cruise Control ยังไม่มี ช่วงล่างใช้งานในเมืองอย่างนี้ครับ ข้างหน้า MacPherson ครับ แล้วก็ข้างหลังเป็นในรูปแบบของ Multi-Link ก็คืออิสระทั้ง 4 ล้อนะครับ แต่ยังไม่ใช่แบบ 4MATIC นะ 4MATIC จะเป็นในส่วนของหลาย ๆ รุ่นที่จำหน่ายกันต่างประเทศ แต่บ้านเราที่เอา A200 เข้ามาจำหน่ายเนี่ยยังไม่มีหลาย ๆ ระบบ นอกจากตัวปรับ display ของตัวหน้าจอในชุดแดชบอร์ดแล้วนะครับ ตรงนี้ก็สามารถไปปรับในส่วนของ ตัวจอกลางได้ พวก Navigator พวกโทรศัพท์โทรเข้าโทรออกปรับได้นะครับ ในส่วนของเปลี่ยนช่อง วิทยุ FM ปรับได้ ทิปต่างๆ ปรับดูได้คอนฟังก์ชันต่างๆ เรียกดูได้จากหน้าจอนี้ เอาละครับ ทีนี้ก็มาในสู่เรื่องของ วิ่งนอกเมืองนะครับ ทาง ใช้ความเร็วขึ้นมากว่าในเมือง แล้วก็ ลอง feeling การขับขี่ดูว่าเป็นอะไรยังไง 15 กิโลเมตรต่อลิตร จากเครื่องยนต์เล็กๆ อันนี้คือเป็น คุณสมบัติเด่นของเทรนที่ว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นเครื่องยนต์ไซส์เล็กนะฮะ แต่ว่าให้สมรรถนะแรงม้า แล้วก็ให้สมรรถนะการขับขี่ที่ดี 15 กิโลเมตรต่อลิตรที่ว่าเป็นอัตราการใช้งานจาก Eco Sticker นะครับ0ถึง100 เมื่อกี้ลองกันดูอยู่ประมาณสัก 9 วินาทีโดยประมาณ ก็ถือว่าอย่างที่บอกเนี่ยก็คือรถ body ขนาดนี้ กับเครื่องยนต์ไซส์ 1.3 เนี่ย 9 วิความเร็ว 100สำหรับผมถือว่าโอเคนะ แต่ ผมว่าผมใช้ 2 โหมดพอละ อยากซิ่งอยากแรงก็ไปสปอร์ต ขับปกติในเมือง eco ซึ่งมันตอบการใช้งานได้โอเคแหละ เนื่องจากไอเทอร์โบที่เขาเข้ามาช่วยนะครับ แล้วก็ระบบส่งกำลังครับ เป็นแบบ 7G Dual Clutch นะครับ ไม่ได้เป็น 7G Tronic แบบหลาย ๆ รุ่นที่เบนซ์ใช้ แต่ก็ไม่ได้ด้อยกัน เพราะว่าผมมองว่าการ ตัดต่อช่วงส่งกำลังเนี่ยของแต่ละเกียร์เนี่ยค่อนข้างจะนุ่มนวลเลยแหละ แต่นิดนึงตรงที่ว่าพอยกคันเร่งครับ เหมือนรอบมันจะคลางอ่ะไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นโหมดสปอร์ตนะครับ ในส่วนของ Eco ก็มีทำให้รู้สึกนิดๆว่ารอบมันคลางคือเหมือนรอให้ใช้คันเร่งอ่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกสิ่งอย่างมันปรับให้ เข้ากับตัวคุณได้ ตกแต่งได้ในเรื่องของการปล่อยกำลังเครื่องยนต์ในเรื่องของน้ำหนักพวงมาลัยอะไรพวกนี้ ปรับเปลี่ยนได้ในแบบของคุณได้ทั้งหมด เรียบร้อยครับ รีวิวพร้อมกับบททดสอบสมรรถนะของ Mercedes-Benz GLB A200 Progressive คันนี้ครับ รุ่นแรกของค่าย Mercedes-Benz ครับ ในรูปแบบของอเนกประสงค์ 7 ที่นั่ง แพลตฟอร์มนะครับ ใช้ร่วมกับ GLA แล้วก็ GLC ครับ ยืดออกไปทางออกไป ความยาวของรถเนี่ยประมาณ 4.6 เมตรนิดๆ แถว 3 เนี่ยที่ว่าเป็นตัวชูโรงของในตัว GLB A200 Progressive ที่เข้ามาจำหน่ายในบ้านเรานะครับ ผม 178 ผมว่าก็ยังไม่เหมาะ ระยะทางสั้นๆนะนั่งได้ แต่ไกลๆเนี่ยไม่แนะนำให้นั่ง แล้วก็อัตราเร่งขนาดรถใหญ่แบบนี้นะฮะ0ถึง100 9.1 วินาที ความโดดเด่นก็มีมาจากไอตัวหน้าจอเนี่ยแหละ 10.25 นิ้วทั้งจอกลางแล้วก็ตัวของแดชบอร์ดเอง ซึ่งโหมดการขับขี่แบบ dynamic เนี่ย อันนี้ช่วยคุณได้ตอบโจทย์การใช้งานของคุณในแต่ละครั้งได้ทั้ง Eco ทั้ง Comfort ทั้งตัว Sport แล้วก็ Individual 2,860,000 บาท ราคาค่าตัวของเขานะวันนี้ถ้าพูดถึงเรื่องสมรรถนะการขับขี่ เทคโนโลยีที่มาจากไอ้พวกชุดจอต่างๆ ที่เราไปปรับเซตเองได้เนี่ย ก็ถือว่าโอเคนะครับ แต่ถ้าจะโอเคกว่านี้ ไอ้ที่ยังไม่มีที่ผมบอกว่ายังกักเอาไว้เนี่ยถ้ามีมาด้วยถือว่า perfect เลย
ก้าวสู่อีกขั้นที่เป็นตัวเรา ด้วยพลังจากข้างใน สู่เป้าหมายใหม่อีกระดับที่คุ้มค่ายิ่งขึ้น Mazda CX-3 ใหม่ ให้ชีวิตไปอีกขั้นกับ SUV คันแรกของคุณ
Feel the drive.
ชีวิตไร้ขีดจำกัด All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก ซื้อวันนี้ดอกเบี้ยพิเศษ 1.99% หรือขับฟรี 90 วัน ถึง 31 มกราคม 2564
ก้าวสู่อีกขั้นที่เป็นตัวเรา ด้วยพลังจากข้างใน กับความคุ้มค่าที่มากยิ่งขึ้น Mazda CX-3 ใหม่ SUV คันแรกของคุณ
Feel the drive.
Life is a motivation. Step up to the plate, don't hesitate.
All New Isuzu X Series ท้าทายทุก limit สุดขีดสไตล์
Check your rear view mirror. Let's go.
X พร้อมโปรสุดแรงถึง 31 มกราคม 2564
ก้าวสู่อีกขั้นที่เป็นตัวเราด้วยพลังจากข้างในสู่เป้าหมายใหม่อีกระดับที่คุ้มค่ายิ่งขึ้น Mazda CX-3 ใหม่ให้ชีวิตไปอีกขั้นกับ SUV คันแรกของคุณ
Feel the drive.
ชีวิตไร้ขีดจำกัด All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก ซื้อวันนี้ดอกเบี้ยพิเศษ 1.99% หรือขับฟรี 90 วัน ถึง 31 มกราคม 2564
ก้าวสู่อีกขั้นที่เป็นตัวเรา ด้วยพลังจากข้างใน กับความคุ้มค่าที่มากยิ่งขึ้น Mazda CX-3 ใหม่ SUV คันแรกของคุณ
Feel the drive.
Life is a motivation. Step up to the plate, don't hesitate.
All New Isuzu X Series ท้าทายทุกลิมิตสุดขีดสไตล์
Check your rear view mirror. Let's go.
X พร้อมโปรสุดแรงถึง 31 มกราคม 2564
สนับสนุนโดย Mazda เข้าสู่ช่วงท่องโลกยานยนต์กับ Auto World Thailand นะครับก็ถึงเวลาสำหรับการติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวบนโลกยานยนต์กันนะครับเริ่มกันที่รายงานยอดการจำหน่ายรถยนต์ในบ้านเรานะครับสำหรับปี 2563 ที่ผ่านมานะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นปีที่ดุเดือดมากกับการต่อสู้กับสถานการณ์โรคระบาดโควิด -19 นะครับแล้วก็ปรากฏว่ายอดจำหน่ายของปีที่ผ่านมานี่นะครับมียอดจำหน่ายรวมกันแล้วประมาณ 790,000 คันนะครับซึ่งนั่นหมายความว่าลดลงจากปีก่อนหน้านู้นนะครับประมาณ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ไปดูกันว่าค่ายรถยนต์ต่างๆเป็นอย่างไรกันบ้างครับนายชาญชัยตราการอุดมสุขประธานบริหารบริษัทมาสเตอร์เซลประเทศไทยจำกัดกล่าวว่าตลาดรถยนต์ในปี 2563 นั้นเดิมคาดการณ์ว่าจะมีการจำหน่ายที่ 1 ล้านคันซึ่งอันนี้เป็นการคาดการณ์เมื่อต้นปีนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วตัวเลขก็เป็นอย่างที่กล่าวนะครับคืออยู่ที่ประมาณ 7.9 แสนคันลดลงประมาณ 20% ก็เช่นเดียวกับ Mazda เองซึ่งก็ตั้งเป้าไว้ในตอนแรก 50,000 คันแต่สุดท้ายก็สามารถคว้ายอดขายรวมได้ที่ 39,266 คันลดลงประมาณ 32% ถึงแม้จะต่ำกว่าเป้าที่ตั้งไว้แต่ก็ยังถือว่าเป็นจำนวนที่สูงที่สุดในภูมิภาคอาเซียนและตลาดเกิดใหม่ซึ่ง Mazda ก็จะเสริมความแข็งแกร่งด้วยการเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่หลายรุ่นด้วยกันโดยเฉพาะการเปิดตัว All New Mazda BT 50 อันเป็นการกลับมาอีกครั้งที่ Mazda จะสร้างปรากฏการณ์สำคัญในตลาดรถปิกอัพของเมืองไทยนายพิทักษ์พฤทธิสาลิกรประธานเจ้าหน้าที่บริหารปฏิบัติการบริษัท Honda Automobile ประเทศไทยจำกัดกล่าวว่าผลดำเนินงานในปี 2563 ที่ผ่านมานั้น Honda ครองอันดับหนึ่งในตลาดรถยนต์นั่งส่วนบุคคลในประเทศไทยด้วยยอดจำหน่ายสะสม 93,041 คัน โดยมีส่วนแบ่งการตลาดสูงถึง 27.5% และครองอันดับ 1 ใน 4 segment หลักด้วยกัน นั่นก็คือกลุ่ม Sub Compact และ Eco Sub Compact โดย Honda City และ Honda Jazz ได้รับความนิยมเป็นอันดับหนึ่ง ส่วนในกลุ่ม Compact Honda Civic ก็ครองความเป็นผู้นำอย่างต่อเนื่อง ในกลุ่มซีดานขนาดกลางนั้น Honda Accord ก็ครองความเป็นผู้นำในตลาดนี้ และกลุ่มรถยนต์อเนกประสงค์ขนาดใหญ่ Honda CR-V ก็ครองความเป็นอันดับหนึ่งในกลุ่มนี้ ส่วนนายพงศักดิ์เลิศฤดีวัฒนวงศ์รองกรรมการผู้จัดการบริษัท MG Sales ประเทศไทยจำกัดได้กล่าวว่า ผลการดำเนินงานในปีที่ผ่านมานั้นมียอดขายรวม 28,316 คัน โตขึ้น 7% โดยมีตัวหลักของเขาก็คือ MG ZS และตามมาด้วย MG HS นอกจากนี้ยังมีส่วนแบ่งการตลาดในกลุ่มรถยนต์พลังงานไฟฟ้าสูงถึง 90% จากการจำหน่าย MG ZS EV และ MG EP สำหรับในปีนี้ MG ก็มีแผนที่จะเปิดตัวรถรุ่นใหม่มาเป็นทางเลือกให้กับลูกค้าอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกัน แล้วก็ไปดูการเปิดตัวของรถยนต์รุ่นใหม่กันนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มทยอยเปิดตัวกันแล้วนะครับ ไปกันที่ BMW นะครับ เปิดตัว BM Series 5 ใหม่นะครับ เป็นการเปลี่ยนแปลงในช่วงของครึ่งหนึ่งของชีวิตในเจเนเรชันที่ 7 ของเขาครับ BMW เปิดตัวซีรีส์ 5 ใหม่ ซึ่งยังคงเป็นรหัสตัวถัง G30 แต่เป็นรุ่นที่เรียกว่า LCI หรือ Life Cycle Impulse ซึ่งก็คือ Minor Change ครั้งแรกของรุ่นนี้ในเจเนเรชันที่ 7 นั่นเอง การปรับโฉมใหม่นั้นเป็นการปรับในส่วนของไฟหน้าถึงไฟท้าย ภายนอกยังคงโดดเด่นด้วยกระจังหน้าทรงไตคู่อันเป็นเอกลักษณ์ที่มีขนาดกว้างขึ้นและสูงขึ้น ไฟหน้า LED รูปทรง L shape และเส้นสายด้านข้างที่ไม่เยอะแต่โดดเด่นชัดเจน ภายในห้องโดยสารของ BMW Series 5 ใหม่นั้นคงความหรูหราสะดวกสบาย พร้อมเทคโนโลยีสมัยใหม่ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอ Infotainment ระบบสัมผัสขนาด 12.3 นิ้ว รองรับ iDrive Controller สั่งการด้วยเสียง ส่วนของเครื่องยนต์นั้น BM Series 5 LCI นี้มีให้เลือก 2 แบบด้วยกัน นั่นก็คือรุ่น 520D ใหม่ใช้เครื่องยนต์ดีเซล 4 สูบ 2 ลิตร Twin Power Turbo จ่ายน้ำมันด้วยระบบ Common Rail พัฒนาขึ้นใหม่ด้วยการใช้เทคโนโลยีระบบ Mild Hybrid เข้ามาช่วยให้ลดมลภาวะจากการปล่อยไอเสียได้มากที่สุดในรถยนต์ระดับเดียวกัน และยังให้สมรรถนะที่ดีด้วยกำลังสูงสุด 190 แรงม้าที่ 4,000 รอบต่อนาที แรงบิด 400 นิวตันเมตร ส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติ 8 จังหวะ และรุ่น 530e ที่เพิ่มขึ้นมาอีกแบบหนึ่งคือเครื่องยนต์ Plug-in Hybrid i-Performance จับคู่ระหว่างเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ 2 ลิตร และมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้กำลังสูงสุดถึง 252 แรงม้า แรงบิด 420 นิวตันเมตร พร้อมระบบ Extra Boost เพิ่มอัตราเร่งของระบบมอเตอร์ไฟฟ้าส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติ 8 จังหวะ แล้วก็ไปกันที่ Toyota มานะครับ มีการปรับปรุง Corolla Altis ของเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครั้งนี้ก็ทำให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นครับ บริษัท Toyota Motor ประเทศไทยจำกัดแนะนำ Corolla Altis รุ่นปรับโฉมใหม่ เป็นรุ่น 1.8 GR Sport และรุ่น Hybrid Premium เครื่องยนต์เบนซิน 1.8 ลิตร เกียร์อัตโนมัติ Super CVT i 7 Speed พร้อม Sequential Shift มีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกและฟังก์ชันในการใช้งานมากมาย อาทิระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ มาตรวัดเรืองแสงแบบ Optitron ขนาด 7 นิ้ว แสดงข้อมูลการใช้งานของระบบการขับขี่ มีแท่นชาร์จไฟแบบไร้สาย หน้าจอสัมผัสขนาด 9 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และในด้านสมรรถนะนั้นก็ใช้เทคโนโลยีโครงสร้างตัวถัง TNGA เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทรงตัวและการเกาะถนนสำหรับ Toyota Corolla Altis ใหม่นั้นมีราคาเริ่มต้นตั้งแต่รุ่น Limo เกียร์อัตโนมัติ ราคาที่ 839,000 และรุ่นท็อปสุดนั้นเป็นรุ่น Hybrid Premium Safety แบบเกียร์อัตโนมัติราคา 1,99,000 บาท และนั่นก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจในช่วงเวลาของท่องโลกยานยนต์ครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม จิ๋วสุพัฒน์นะคะ นี่คือช่วงทางลัดทางประหยัดกับอีซูซุค่ะ เนื่องจากช่วงนี้นะคะ สถานการณ์โควิดค่ะ เลยทำให้เราควรที่จะซื้ออาหารกลับไปทานที่บ้าน หรือจะเป็น Delivery ก็ดีเหมือนกันนะคะคุณผู้ชม วันนี้นะคะจิ๋วจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับร้านครัวคุณยายค่ะ ร้านครัวคุณยายเนี่ยเป็นร้านอาหารตามสั่งค่ะ แต่เขาไม่ได้มีแค่อาหารตามสั่งนะคะ คุณผู้ชม เขามีทั้งขนมปังปิ้ง มีทั้งน้ำชง มีทั้งน้ำหวานนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปกันเลยค่ะ อ๋อคุณยายกินอะไรดีอ่ะนึกไม่ออกเลย
ก็มีอาหารตามสั่งนะคะ ก็มีทั้งคาวและหวาน
ตอนนี้เราก็สั่งอาหารกันมาทานที่บ้านกันเรียบร้อยแล้วค่ะมาที่เมนูแรกกันเลยดีกว่าข้าวผัดไก่ค่ะคุณผู้ชมสีเนี่ย เหมือนตอนที่ กินตอนเด็กๆเลยค่ะเหมือนที่คุณยายผัดให้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะว่าเนื้อไก่เป็นยังไงบ้าง มาค่ะ ไก่นุ่มซีอิ๊วเข้าถึงข้าวผัดนะคะคุณผู้ชมบ่งบอกได้เลยว่าคนทำใส่ใจมากๆต่อกันด้วยผัดซีอิ๊วเลยนะคะมาดูกันว่าจะรสชาติเป็นยังไง เส้นเนี่ย หอมกระทะค่ะเหมือนกับว่าที่แบบร้านดังๆทั่วไปอ่ะที่เขาผัดกันอ่ะมีกลิ่นแบบกระทะอะค่ะนี่ถ้าเกิดเป็นเตาถ่านยิ่งดีเลยนะคะคุณผู้ชมเมนูต่อไปนะคะหมูกรอบผัดพริกแกงถั่วมาชิมกันค่ะ สีสันนี่แบบว่าน่ารับประทานมากเลยค่ะคุณผู้ชมชิมนะคะ ถ้าคนกินเผ็ดจะชอบหอมกลิ่นพริกแกงหมูกรอบเนี่ยกรอบเข้ากันกับถั่วฝักยาวเลยรสชาติดีอะค่ะเมนูต่อไปกันค่ะกะเพราหมูชิ้นค่ะคุณผู้ชมเมนูนี้เป็นเมนูไฮไลท์เลยนะคะกะเพรามีสรรพคุณทางยาค่ะมาชิมกันค่ะ โดยรวมเนี่ยสำหรับคนที่ไม่ทานเผ็ดหรือว่าเด็กกว่านี้ก็ทานได้นะคะถือว่ารสชาติไม่เผ็ดมากและอาหารร้านคุณยายนะคะเขาไม่ใส่ผงชูรสนะคะที่สำคัญเรามาที่เมนูของหวานกันนะคะนั่นก็คือขนมปังเนยนมน้ำตาลค่ะนมเยอะมากเลย ขนมปังเขาดีนะคะฟูมากเลยค่ะคุณผู้ชมชิมกันนะคะ รสชาติดีหอมนมค่ะหวานผ่านค่ะ เมนูสุดท้ายแล้วนะคะเมนูน้ำค่ะแก้วแรกนะคะชาไทยค่ะ เข้มข้นมากเลย กลิ่นชาขึ้นจมูกเลยค่ะคุณผู้ชมมาต่อด้วยกาแฟโบราณกันดีกว่าค่ะชิมแล้วรู้สึกได้เลยเหมือนตอนขโมยคุณตากินตอนเด็กๆอะค่ะรสชาติแบบกาแฟโบราณจริงๆอะค่ะต่อด้วยโกโก้นะคะ โกโก้เย็นค่ะ อันนี้ก็เข้มข้นจริงๆค่ะคุณผู้ชม เด็กๆน่าจะชอบนะคะ โดยรวมอะ ผ่านนะคะคุณผู้ชมแล้วถ้าใครอยากจะไปลองชิมหรือไปอุดหนุนที่ร้านครัวคุณยายนะคะไปกันได้ที่ถนนเทพรักษ์นะคะฝั่งขาออกถนนพหลโยธินเลี้ยวซ้ายเข้าหมู่บ้านสินทรัพย์นครนะคะอยู่ฝั่งขวามือแล้วพบกันใหม่ในช่วงทางลัดทางประหยัดกับอีซูซุนะคะตอนนี้จิ๋วขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย All New Isuzu X Series ท้าทายทุกลิมิต สุดขีดสไตล์ X
เรื่องราวทั้งหมดในรายการ Auto Motor Thailand นะครับก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายครับสำหรับท่านที่พลาดรับชมช่วงไหนของรายการนะครับไปรับชมย้อนหลังได้ที่ YouTube Channel Auto Motor Thailand หรือเว็บไซต์ Auto World Thailand และ Facebook Page Auto World Thailand ครับ กลับมาพบกับเราใหม่ครับ Auto Motor Thailand ทุกวันเสาร์นะครับ 23.30 น.เป็นต้นไปทางททบ 5 กด 1 ครับ สัปดาห์หน้าครับเรามีเรื่องราวของ All New Mazda BT50 ที่เปิดตัวครั้งแรกในประเทศไทยนะครับ ไปดูกันว่าราคากับออปชันต่างๆ น่าสนใจมากน้อยขนาดไหนครับ ก่อนจากกันในวันนี้ครับ ขอขอบคุณทางโชว์รูมไพมัสออโต้เฮาส์เลียบด่วนรามอินทราเอกมัยนะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำครับ ลาตรงนี้ครับ สวัสดีครับ